ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีเหรียญดีๆมาให้ได้ชมกันอีกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ผู้สืบทอดพุทธาคมจากหลวงพ่อเทศวัดสะทะเล เป็นเหรียญแท้ๆ หลวงพ่อเทศเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน มีอภิญญาแก่กล้า มีหูทิพตาทิพย์ ยังรู้อดีตการและอนาคต ผ่านหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ผู้ถ่ายทอดพุทธคมขั้นสูง รวมถึงวิชามีดหมออันโด่งดัง หลวงพ่ออินวัดหางน้ำสาคร อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อหมึกวัดสะทะเลเป็นหลานแท้ๆ และหลวงพ่อโหมดวัดโคกเดือ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นเหรียญรุ่นตอก1รุ่นรวยมหาเศรษฐี หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ 2563 ด้านหน้าเหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า ลงยาลายธงชาติ เป็นรูปหลวงพ่อพัดครึ่งองค์ไม่มีห่วงนะครับ ส่วนด้านหลัง เป็นรูปพระพิฆเนศเต็มองค์ ด้านบนรวยมหาเศรษฐี ด้านล่างหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ด้านซ้ายมือคือโค้ดออ่าง คือเนื้ออัลปาก้าครับ ส่วนด้านขวาเรียงโค้ด123 สวยงามมากครับ ขณะนี้หลวงปู่พัฒน์ ปุญญกาโม สิริอายุได้ 99 ปี 76 พรรษา ปัจจุบันนี้สุขภาพร่างกายของท่านยังแข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรให้ชาวหนองบัว และชาวบ้านใกล้เคียงตลอดมา ในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ